สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com วันนี้เรามาในโหมดของ Sound ซึ่งตัวนี้เป็น Marvo H8315 Touch Wisdom นะครับผมก็ชื่อเท่ไม่เบานะฮะ มาดูตัวลักษณะกล่องเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับลักษณะกล่องก็จะประมาณนี้นะครับด้านหน้าก็จะมีชื่อบอกตรงนี้ด้านในก็จะมีโชว์ตัวสินค้าด้วยนี่นะฮะก็จะเป็นลักษณะของเหมือนเป็นอัศวินดูจากรูปแล้วก็มาดูลักษณะเห็นไหมครับตรงนี้จะเหมือนอัศวินเลยอย่างเท่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันต่อนะครับข้างๆก็จะมีบอกนะครับยี่ห้อแล้วก็ ระมัดระวังนะครับข้อคำเตือนเขาจะบอกนะครับ warning ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหลังจะประมาณนี้นะครับก็จะมีบอกว่ามีสีอะไรบ้างนะครับที่วางขายก็จะมีขาวดำแล้วก็แดงแดงแดงทองนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับในตัวสินค้าเป็นไงตรงนี้จะมีรายละเอียดบอกด้วยนะครับตรงนี้เขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของหู ของไมค์ตรงนี้เป็นไมค์เขาบอกไมค์เนี่ยอยู่ที่6 คูณ 5 มิลลิเมตรนะครับคลื่นตัวนี้รับเสียงได้ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางของหูฟังเนี่ยอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวสินค้ากันดีกว่าว่ามันจะเท่หรือเปล่า จัดไป เย่ เปิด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  Yeah. มาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับ Marvo H8315 Touch Wisdom นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับในส่วนนี้ ดูพอร์ตกันด้วยแล้วกันนะฮะลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ดูนี่ก็จะมีบอกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นชื่อรุ่น Touch Wisdom นะครับผมแล้วก็ เป็นพลาสติกนะครับสามารถดึงออกได้ดึงเลื่อนได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับบิดงออาจจะอย่าบิดมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะหักเอานะครับก็ผมก็ไม่กล้าบิดแรงเพราะว่าของอย่างนี้ผมทนุถนอมนะครับผมคนใช้ของอย่างนี้เข้าใจดีนะฮะโอเคในส่วนนี้ก็จะเป็น หน้าตาของอัศวินของเราตัวนี้เป็นสีเทาๆออกเทาๆหน่อยนะครับเทาเข้มๆด้านในตรงนี้นะครับดูกันชัดๆตรงนี้ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะนุ่มๆนะครับ มีฟองน้ำข้างในเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนังหุ้ม ส่วนด้านบนก็นุ่มนะครับ นี่นุ่มนุ่มใส่แล้วนุ่มแน่นอน โอเค เดี๋ยวมาดูนะครับ ในส่วนของไมค์บ้าง ในส่วนของไมค์เหมือนเป็นดาบนะครับ แบบชิงนี่เอาดาบออกนะครับ พร้อมรบพร้อมรบแล้ว แล้วก็พูดเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของไมค์อย่างที่เขาบอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ port กันบ้าง port จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็น volume นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามสไตล์ คุณอยากจะปรับให้อัศวินของคุณนะครับ ดังขนาดไหนก็แล้วแต่ และในส่วนนี้ก็จะเป็น port นี่ลักษณะก็สีแดงจะเป็นไมค์สีเขียวจะเป็นหูฟัง เป็นแบบ balance นะครับสองขีดแบบนี้ชุดๆนะครับ อย่างที่บอกก็ เสียบอย่าลืมเสียบอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าจะใช้ก็เสียบด้วยนะครับ ผมดูกันชัดๆนะครับ มี 2 ขีดแบบนี้นะครับผมโอเค แนะนำวัสดุกันหน่อยตัวนี้นะครับ เป็นพลาสติกแข็งดูกันชัดๆด้านหน้าเลยนี่นะฮะ วัสดุเป็นพลาสติกแข็งตัวนี้เป็นสายถักนะครับ มองกันชัดๆเป็นเดสพูอีกแล้วนะครับผมเดสพูเลยชัดเจนนะครับ โอเค รับเสียงได้ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์ก็ <laughs> ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคสำหรับใครที่สนใจเข้าไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok2home.com แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เหมือนเดิมเข้ามาพูดเข้ามาแชทเข้ามาคุยกัน Facebook และ LINE ผมแปะไว้เหมือนกันนะครับ สั่งของตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปนะครับ เก็บเงินปลายทางและส่งฟรีนะครับ จัดส่งฟรีสบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณมากครับ Yeah.